แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 3 สิงหาคม 2566 เราจะมาอัปเดตปฏิทินเงินสงเคราะห์บุตร ปี 2566 หรือตารางการโอนเงินสงเคราะห์บุตรนั่นเองนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะสำหรับเงินสงเคราะห์บุตรเดือนสิงหาคมว่าจะโอนเข้าวันไหนนะคะ ปฏิทินตารางการโอนเงินทั้งปีมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเดือนละ 800 บาทต่อบุตร 1 คนนะคะ สิงหาคมโอนวันไหนมาอัปเดต เงินสงเคราะห์บุตรจะเข้าวันไหนนะคะ โดยพ่อแม่ผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 คนใดคนหนึ่ง จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรคราวละไม่เกิน 3 คนทุกเดือน จนเด็กอายุครบ 6 ปีบริบูรณ์ บุตรเสียชีวิตหรือความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 สิ้นสุดลงนะคะ มาดูตารางการโอนเงินประจำปี 2566 และเดือนนี้สิงหาคมโอนเข้าวันไหนนะคะ เริ่มกันที่เดือนมกราคม โอนเงินวันที่ 31 มกราคมนะคะ กุมภาพันธ์ โอนเงิน 28 กุมภาพันธ์ มีนาคมโอนเงิน 31 มีนาคม เมษายนโอนเงิน 28 เมษายน พฤษภาคมโอนเงิน 31 พฤษภาคม มิถุนายนโอนเงิน 30 มิถุนายน กรกฎาคมโอนเงิน 31 กรกฎาคม สิงหาคมนะคะ โอนวันที่ 31 สิงหาคม กันยายนโอน 29 กันยายน ตุลาคมโอน 31 ตุลาคม พฤศจิกายนโอน 30 พฤศจิกายน และธันวาคม 2566 โอนเงินวันที่ 29 ธันวาคมนะคะ การหมดสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์บุตรเมื่อบุตรมีอายุครบ 6 ปีบริบูรณ์ บุตรเสียชีวิต ยกบุตรให้เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่น และความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะคะ